สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับทางร้านซาโต้พาวเวอร์ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหม้อหุงข้าวแบบคีบแบตครับ มีทั้ง สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ครับ ตอนนี้ก็ได้ใส่ข้าวไปที่เรียบร้อยครับ ผมจะมาคีบให้ดูครับ ว่าจะใช้เวลา อาจจะหุงได้ไหม ก็จะประมาณนี้ครับ ไฟติดจะขึ้นไฟครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบนะครับ มามาดูว่าจะใช้เวลาหุงกี่นาที ถึงจะสุกครับ พี่พี่พี่ข้าวสุกแล้วครับ
โอเคไปไปไป ไหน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  ไหนเปิดชมหน่อย แบตเตอรี่สุกแล้วใช้เวลาเท่าไหร่พี่หนึ่ง
สี่สิบห้านาทีครับ ประมาณสี่สิบห้านาที
โอเคสี่ห้านาทีข้าวสุกเนาะ
ครับผม
โอเค ข้าวร้อนร้อน สวยสวย โอเค
สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ ร้อนครับ